ไก่ต้มหรือไก่ทอดจะอยู่ที่ 25 บาท พอพูดไปลูกค้าพูดเห็นปั๊บเขาจะรู้เลยว่าให้เยอะราคาถูก คนไม่มีเงินเงินไม่พอพี่ก็ให้เขาไปก่อนพี่หายทุกคนขนาดคนจนมาพี่ยังให้ฟรีก็ให้มาแล้ว ทุกคนมองแบบเฮ้ยราคาถูกของถูกให้น้อยแน่นอนช่วงโควิดเนาะบางคนเขาก็มองว่าเฮ้ยไก่ที่เอามาเนี่ยมันติดเชื้อตายหรือเปล่านู่นนี่นั่นให้ลูกค้าเป็นคนตอบเราเองดีกว่าว่าเขาโอเคไหมถ้าเขาโอเคเขาก็จะมาซื้อเราเอง สวัสดีครับผมชื่ออาร์มข้าวมันไก่โคตรจุกครับก่อนที่จะมาเปิดร้านข้าวมันไก่ผมก็เคยทำงานบริษัทเป็นพนักงานประจำแล้วก็พอช่วงก่อนโควิดก็ลาออกมาทำงานเป็นเจ้าของร้านตัวเอง เพิ่งมาจับหลักได้ตอนช่วงโควิดช่วงนั้นจังหวะว่าเราก็เจ๊งจากอะไรอื่นมาหลายอย่างเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนมาหาอะไรทำที่มันแบบมันน่าจะใช่ในตัวของตัวเราเองเราลองทำข้าวมันไก่ไหมตอนแรกก็ทำราคาปกตินี่แหละผลตอบรับมันไม่ดีขึ้นเราก็เลยลองคิดลองดูดิว่าเราจะทำวิธีไหนที่ทำให้แบบขายให้มันได้ยอดขึ้นก็เลยลองตัดต้นทุนลงแล้วก็เน้นจำนวนมากขึ้น ได้กำไรน้อยหน่อยแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้เลยถามว่าอยู่ได้ไหมแรกๆก็ลำบากลำบากถึงขั้นว่าข้าวหม้อใหญ่ๆเงี้ยทิ้งหมดทั้งหม้อไก่ต้มเปื่อยไปก็ต้องทิ้งช่วงโควิดเนาะบางคนเขาก็มองว่าเฮ้ยไก่ที่เอามาเนี่ยมันติดเชื้อตายหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่เขาไม่เคยมากินพี่ก็ถามว่ามีความรู้สึกยังไงรู้สึกเฉยๆเราไปคิดมากทำไมเราทำงานของเราไปให้ลูกค้าเป็นคนตอบเราเองดีกว่าว่าเขาโอเคไหมถ้าเขาโอเคเขาก็จะมาซื้อเราเอง ใครจะว่าไงก็แล้วแต่เราไม่ได้อยากว่าของเราดีที่สุดเพราะเราขายในราคาแค่นี้แต่เรารู้สึกว่าเราขายให้แบบคุณภาพมากที่สุดคือไก่ของพี่ต้มเนี่ยพี่จะไม่ต้มให้มันจะไม่แข็งมากเพราะบางลูกค้าบางคนเขาจะไม่กินแข็งกินไก่กับข้าวแล้วบอกมันเข้ากันข้าวพี่ก็มีรสชาตินะถ้าบางคนบอกว่าข้าวบางที่จืดบ้างมันบ้างของพี่คนละข้ามเลยจะไม่จืดไปจะไม่มันไปจะพอดีพอดี ให้เยอะราคาถูกนั่นนะจุดเด่นพี่เลยพอพูดไปลูกค้าพูดเห็นปั๊บเขาจะรู้เลยว่าให้เยอะราคาถูกแล้วก็รสชาติให้เขาเป็นคนพูดเองว่าอร่อยสำหรับเขาไหมแต่ส่วนมากลูกค้าจะขอน้ำจิ้มเพิ่มเพราะว่าลูกค้าบอกน้ำจิ้มอร่อยไม่เหมือนเจ้าอื่น เปิดไวสุดไม่เกิน 4:30 ปิด สองทุ่มครึ่งของหมดก่อนก็จะปิดก่อนทุ่มหนึ่งก็ปิดละก็คือบางทีทุ่มหนึ่งของหมดแล้วก็ปิดเลยพี่ขายทุกคนขนาดคนจนมาพี่ยังให้ฟรีก็ให้มาแล้วคนไม่มีเงินเงินไม่พอพี่ก็ให้เขาไปก่อนมีก็มาคืนถ้าเขาจะลืมก็ไม่มีปัญหา ราคาเริ่มต้นของพี่จะอยู่ที่ 25 บาททุกอย่างแม้จะไก่ต้มหรือไก่ทอดจะอยู่ที่ 25 บาทพิเศษก็จะเพิ่มมา 5 บาทแต่ถ้าผสม 2 อย่างรวมกันก็จะเป็นอยู่ที่ 40 บาทเราอยากทำข้าวมันไก่ในราคา 25 เราอยากทำอะไรในราคาที่ 25 เพราะอย่างน้อยคือเรากำเงินมา 30 ซื้อข้าว 1 กล่องกับน้ำเปล่า 1 ขวดก็คืออิ่มแล้ว ขอฝากร้านไว้นะครับอยู่ที่ตลาดนัดบ้านฟ้าตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 4:30 ถึง สองทุ่มครึ่งแล้วก็จะมีวันจันทร์อยู่ที่หลังเซียรังสิตตั้งแต่ 5 โมงจนถึง สองทุ่มครึ่งเช่นเดียวกัน